ก่อนเข้าวงการ PS และหลังเข้าวงการ PS มาสักพัก สวีดัสสวัสดีค่ะกลับพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซอตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมหมูน้อยมาสเตอร์หรือ Piggy Master ในค่าย playstar กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยซอสกะว่าจะลง bet เดิมพันแบบหลักสิบซะหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาแบบหมุนแบบสายฟ้าฟาดกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้เราจะมาซื้อสไตร์นำโชคกันนะคะที่ 40 บาทนะทุกคนนะ โอ้โห มาละโบนัสสไตร์ของเรานะคะ รับ free spin ไปเลย 10 ครั้งนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะคะ รับรองว่าสนุกมาก โบนัสแตกง่ายด้วยนะคะยังไงก็ฝากเคาะจอเคาะใจให้กับหนูน้อยมาสเตอร์กันด้วยนะคะ พูดไปไม่ทันไรนี่อยู่ที่ 5 ครั้งแล้วเนี่ย free spin ไวมาก ก็ถือว่า free spin มาได้ค่อนข้างที่จะแบบ นิดนึงนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็เราก็รอจังหวะสัญลักษณ์ Y ที่เป็นรูป piggy นั่นเองหรือว่าหมูน้อยนะคะไม่ได้หมูเด้งนะ หมูน้อย มา Y แตกกันแล้ว โอ้โห จ่ายด้วย Y ไป 400 คูณไปอีก 8 นะคะ ตอนนี้ 2,888 บาทนะ เลขสวยมาก 2888 นะ นี่จ่ายเพิ่มมาอีกแล้วนะคะทุกคนนะ ก็ถือว่ารอบนี้ก็ถือว่ามาสวยงามทีเดียวนะสำหรับการซื้อ bet strike โบนัสของเรานั่นเองนะก็ อย่างที่บอกว่าเกมนี้เขามีอัตราการคูณที่แตกต่างจากเกมอื่นๆในค่าย PS ด้วยนะ ก็ใครที่อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆในเกม Piggy Master ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะคะ รับรองว่าแตกต่างแน่นอนนะ 3,500 นะ โอ้ยตายแล้ว ปั่นสล็อตเป็นไงได้เงินแล้วไงล่ะ กินข้าวนิดเดียว <laughs> เอาเงินไปปั่นสล็อตหมดนั่นเองนะคะก็รับรางวัลใหญ่กันไปเลยนะคะสำหรับสไตร์ นำโชคของเรานั่นเองนะ ก็คือเป็นการซื้อสไตร์โบนัสนั่นเองนะคะทุกคนนะ โอ้โห 3,592 บาท ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับ bet สัก 60 แล้วกันนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาหมุน auto กันไป 30 รอบกันไปเลย ลองมาดูซิว่าจะได้เงินรางวัลเพิ่มกันมาที่เท่าไหร่นั่นเองนะทุกคนนะ ก็รอบนี้ก็ไม่ได้อยากซื้อสไตร์โบนัสเนี่ย ต้องลองมาลุ้นกันว่า เวลาเรากดหมุน free spin เองเนี่ย กับการที่เราซื้อ free spin อะไรมันแน่นอนกว่ากันนะคะก็ต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะ แต่อย่างที่บอกไปนะคะก็ต้องลุ้นกันทุกๆรอบที่เขาหมุนอัตราวงล้อนั่นเองนะ ว่าเราจะได้โบนัสหรือว่าค้อนเท่าไหร่นะคะก็จ่ายอัตราการคูณได้สูงด้วยนั่นเองนะ พี่หมูน้อย ยังไงกันล่ะ โอ้นี่ ปึ้งเข้าให้เป็นไง โอ้โห สวยงาม นี่จ่ายเพิ่มไปอีก 60 บาท นี่ วายก็มานะจ่าย Y ไปอีก3 บาทนะจ่ายแบบกรุบกริบโอ้ตอนนี้โอ้โหสวยมากเห็นป่ะเมื่อกี้บวกไปอีก 1,500 นี่ไงล่ะ บอกแล้วว่าพี่ หมูน้อยมาสเตอร์นี่คือ แตกง่ายมากทุกคนนะลองลุ้นกันนี่รางวัลใหญ่ของเราก็มาอีกแล้วนะคะรอกันไปสิอีก 1,971 บาทนะคะก็รอให้เขาหมุนกันจนครบที่เราเลือกตั้งหมุน auto นั่นเองนะคะแล้วก็ให้เขาตั้งเป็นแบบ ปีนสายฟ้ากันไปเลยทีเดียวนะหมุนกันไปแบบฉ่ำๆเลยทีเดียว ใครที่อยากเล่นต้องรีบตามซ้อลูซี่เข้ามาเล่นแล้วนะคะก็มีได้ทุกช่องทางนะคะใน YouTube ซ้อลูซี่สล็อตซิ่งนะคะลองเข้ามาแวะติดตามกันได้นะคะรับรองว่ามีเกมหลากหลายให้เลือก เทคนิคต่างๆนะคะรวมไว้ในช่องของซ้อลูซี่สล็อตซิ่งกันเลยนะคะส่วนใหญ่ซ้อก็จะมาเล่นเกมเฉพาะในค่าย PS นะคะก็ใครที่เป็นสาวก PS ก็นั่นแหละนะต้องรีบ เข้ามาเล่นนะคะเพราะว่าเกมเขาน่ารักมากตอนนี้นะขยันทำสุดๆเลยทีเดียวนะคะค่ายนี้นะโอ้โหบวกเพิ่มไปอีกเท่าไหร่เนี่ยสะสมไปที่240แล้วนะคะตอนนี้นะ วายจ่ายด้วยวายไหมขอโอ้โห วายจ่ายไปเลยป้าบเขาให้อีก228เออทำถึงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ พี่หมูของเรานะคะยังไงซอสต้องขอตัวไปปั่นหมูน้อยมาสเตอร์ต่อก่อนนะคะและใครที่อยากเล่นก็รีบตามกันเข้ามาเร็วๆเลยนะ